ปัญหาแก๊งขอทานเขมรในเมื่อพวกเขาไม่สำนึก ยอมโดนจับ ยอมโดนส่งกลับ แล้วหาทางกลับมาใหม่ ด้วยเหตุผลว่าไม่มีกิน แล้วคนไทยต้องแก้ยังไง สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพง กับอาชีพอาชีพหนึ่งที่พวกเขานิยมทำและนิยมข้ามมาทำในประเทศไทยคืออาชีพขอทาน ผมรู้นะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยเต็มไปด้วยผู้ใจบุญ และการพูดถึงเรื่องนี้อาจจะทำให้ผู้ใจบุญทั้งหลายไม่เห็นด้วย แต่ขอเถอะครับ หยุดฟังผมสักนิด เพราะเอาจริงๆแล้ว เรื่องนี้มันคือปัญหาใหญ่ และที่ผมอยากจะนำมาพูดก็เพราะว่าผมไปเจอข่าวการจับกุมขอทานชาวกัมพูชาอีกแล้วครับ โดยเคสนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากนักท่องเที่ยวว่าในพื้นที่เมืองพัทยาได้มีกลุ่มบุคคลต่างด้าวเป็นผู้หญิง พาลูกน้อยมานั่งขอทานอยู่บนฟุตบาท เป็นจำนวนหลายราย ซึ่งจำได้ว่าเคยถูกเจ้าหน้าที่จับกุมไปแล้ว แต่เป็นที่น่าสงสัยว่าเพราะเหตุใดจึงกลับมานั่งขอเศษเงินจากนักท่องเที่ยวได้อีก โดยไม่มีความเกรงกลัวแต่อย่างใด เมื่อไปตรวจสอบบริเวณริมถนนในจุดที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติสัญจรไปมาพลุกพล่าน โดยเฉพาะจุดประจำริมถนนสาย 2 พัทยา บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ กลุ่มบาเบีย และตลาดขายสินค้าที่มีชาวต่างชาติเข้าใช้บริการ พบว่ามีหญิงต่างด้าวพาลูกน้อยอายุตั้งแต่ 1-5 ปี ถือแก้วพลาสติก 1 ใบ นั่งยกมือไหว้ผู้คนที่สัญจรไปมา เพื่อเรียกคะแนนสงสาร แลกกับเงินที่จะได้กลับมา อีกจุดเป็นครอบครัวใหญ่ แม่อุ้มลูกน้อยวัยขวบเศษ ส่วนพี่สาวอายุ 15 แยกไปนั่งคู่กับน้องสาว ในจุดที่เรียกว่าสามารถส่งสายตาถึงกันได้ ราวกับเป็นแฟรนไชส์ขอทานกันเลยทีเดียว สอบถามมารดาชาวกัมพูชารายหนึ่งให้ข้อมูลว่า ตัวเองมีลูกมาก อยู่ที่ประเทศบ้านเกิดก็ตกระกำลำบาก เงินทองไม่พอใช้ จึงต้องหอบลูกๆ เสี่ยงเข้าเมืองท่องเที่ยวระดับโลกเพื่อยึดอาชีพขอทาน ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยถูกจับไปแล้ว แต่เมื่อโดนผลักดันกลับ ก็จะทิ้งระยะห่างสักพัก แล้วค่อยแอบแฝงตัวขึ้นรถตู้โดยสารกลับเข้ามาอีกครั้ง ส่วนอีกรายไม่ให้ข้อมูลใดๆ อ้างว่าไม่รู้ว่ามีเจ้าหน้าที่ไล่ เพราะตนเองเพิ่งเคยมานั่งขอทานครั้งแรก ยังไม่เคยโดนจับกุม ถึงไม่รู้ว่าถูกจับแล้วเจ้าหน้าที่จะดำเนินการอย่างไร แต่ที่ตนเองมานั่งขอทานนั้น เพราะได้เงินง่าย อาศัยความสงสารจากนักท่องเที่ยว ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ถือเป็นการทำลายภาพลักษณ์เมืองพัทยาทางอ้อม จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาเข้มงวดกวดขัน เพื่อกู้ภาพลักษณ์ของเมืองพัทยาให้กลับมาเป็นเช่นเดิมนะครับ นี่คือข่าวที่รายงานโดย PPTV HD 36 นะครับ ฟังจากคำให้การจะเห็นได้ว่าโดนจับแล้วโดนส่งกลับแล้ว แต่ไม่ได้มีความสลดหรือสำนึกใดๆ และแน่นอนว่าการโดนจับครั้งนี้ เมื่อถูกส่งกลับประเทศอีกไม่นานก็คงจะหาทางกลับมาขอทานอีกเหมือนเดิม และปัญหาจากคนที่ไร้สำนึกพวกนี้นะครับ ก็มาตกอยู่กับประเทศไทยเต็มๆสำหรับท่านที่ใจบุญฟังเหตุผลของพวกเขาที่ว่าลูกเยอะหาเงินไม่พอกิน มันก็อาจจะฟังดูเป็นเหตุผลที่น่าสงสารนะครับ แต่อยากให้ท่านลองคิดอีกมุมว่าความสงสารของท่านกำลังเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาหรือเปล่า เมื่อเขาเห็นว่ามีคนสงสารเด็กก็พากันผลิตเด็กเพื่อนำมาเป็นตัวช่วยในการขอทานหรือเปล่า หรือหนักไปกว่านั้นมีการขโมยเด็กจากพ่อแม่แท้ๆเพื่อเอามาขอทานเราก็เคยมีให้เห็น พวกเขาแค่ใช้เด็กมาสร้างความน่าสงสารครับ เพื่อให้คุณยอมให้เงินเขาเท่านั้นเอง โดยในมุมมองของคุณอาจจะคิดว่าก็แค่ให้ค่าอาหารค่านมค่าขนมกับเด็กๆ แต่อาจจะเป็นการสนับสนุนการค้ามนุษย์โดยไม่รู้ตัวก็ได้ ผมว่าทุกครั้งที่เห็นภาพเหล่านี้แล้วรู้สึกสงสาร ลองใช้ข้อนี้เตือนใจตัวเองไว้ดีกว่าครับ เพื่อห้ามใจตัวเองไม่ให้ควักเงิน จะได้เป็นอีกหนึ่งแรงในการช่วยตัดวงจรนี้ แล้วถ้าหากถามว่าประชาชนคนไทยจะทำอะไรได้ ในเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจับแล้วส่งกลับแล้ว คนพวกนี้ก็ยังไม่สำนึก คือผมว่าช่วยได้ครับ อย่างแรกเลยคือ อย่าให้เงินกับคนพวกนี้ เพื่อตัดรายได้ของพวกเขาให้มันน้อยลง 2. แจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้งที่พบเจอครับ ประเทศไทยเรามีกฎหมายห้ามขอทานมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2484 แล้วนะครับ นั่นคือพระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน 2484 เราใช้จุดนี้ในการจัดการกับแก๊งขอทานต่างชาติได้เลยครับ แจ้งจับไปเลย ถ้าเจ้าหน้าที่เพิกเฉยก็กระตุ้นด้วยพลังโซเชียล ช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์เพื่อให้เสียงเนี่ยมันดังพอที่เจ้าหน้าที่จะฟังนะครับ แล้วเข้าไปจัดการ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะอดอยากลำบากใดๆนะครับ เจ้าหน้าที่เลี้ยงข้าวจนจบกระบวนการแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าหากเราทำแบบนี้ ถ้าหากเขามาแล้วได้เงินน้อยลง ถูกส่งกลับเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้เงินก็ถูกส่งกลับแบบนี้นะครับ ต่อให้ไม่มีสำนึกยังไงเนี่ย ค่ารถค่าเดินทางมันก็คงจะหมดสักวันแหละครับ ผมว่าแบบนี้แหละถึงจะจัดการปัญหานี้ได้อย่างเด็ดขาด แล้วถ้าหากว่าในมุมหนึ่งของหัวใจท่านนะครับ ยังคงมีความสงสารแล้วคิดว่าถ้าหากแจ้งไปแล้วเกิดเป็นคนไทยซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติของเราล่ะ อันนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับ นั่นยิ่งดีใหญ่ ถ้าหากเป็นคนไทยตามพรบ 2484 กำหนดมาตรการในการแก้ไขปัญหาคนขอทานด้วยการใช้มาตรการของสังคมสงเคราะห์ครับ คือหากพบว่าผู้ทำการขอทานนั้นเป็นคนชรา วิกลจริต พิการหรือมีโรคซึ่งยังไม่สามารถประกอบอาชีพได้ และไม่มีทางเลี้ยงชีพ ขาดแคลนผู้อุปการะจะส่งตัวไปยังสถานสงเคราะห์ แต่ถ้าหากยังพอประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ ก็จะส่งต่อไปยังสำนักงานจัดหางานของรัฐบาลเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับ นับว่าเป็นการช่วยเหลือพวกเขาซะอีกนะครับ ไม่ต้องสงสาร ไม่ต้องลังเลใดๆ ส่วนถ้าหากว่าเป็นชาวต่างชาติ ก็ต้องส่งกลับไปให้รัฐบาลของพวกเขาจัดการในแบบเดียวกันนี่แหละครับ นี่คือปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ทั้งในด้านการค้ามนุษย์และภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทย ยังไงก็ขอความร่วมมือจากทุกๆคนนะครับ ช่วยเจ้าหน้าที่เขาอีกแรงด้วย โดยการช่วยกันเป็นหูเป็นตา และแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าจัดการ หรือถ้าไม่สะดวกใจก็แค่ไม่ให้เงินพวกเขาก็พอครับ เพื่อตัดวงจรอุบาทของแก๊งขอทานเขมรพวกนี้ ให้มันหมดไปจากสังคมไทย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ